การสวดจักรพรรดิสำหรับหนูเนี่ยมันไม่ใช่แค่สร้างบุญนะคะแต่ว่าเราส่งบุญแล้วเราต่อบุญได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ท่านอธิบายถึงบทสวดนะบทสวดเหมือนกันนะท่านบอก แต่ความรู้สึกในบทไม่เหมือนกัน ถ้าคนสวดมนต์นานๆเนี่ยถ้าสวดเป็นนะฮะ สวด มีความรู้สึกเราจะรู้
เอ๊ะคำว่าใครๆก็สวดมนต์แต่หลวงตาพูดว่าถ้าสวดเป็น
ทำไมเราต้องสวดย้ำไปย้ำมา เราต้องเข้าไปในความรู้สึกของพุทธมนต์จริงๆถ้าเราเข้าถึงความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยบทสวดเหมือนกันหมดเลย พอเราสวดบทไหนเราก็มีความรู้สึก ว่าบทนี้คืออะไร ความรู้สึกนะ
เหมือน การสวดมนต์เหมือนการว่ายน้ำถ้าตอนแรกเรายังว่ายไม่เป็น เราจะว่ายท่าไหนมันก็ไม่ได้แต่พอสวดเป็นแล้วยังไงในน้ำเนี่ยเราลอยตัวได้ใจมันไปถูกทิศใช่ไหมคะ
ถูก มันไม่ทำไม่ได้ท่านบอก เพราะเราต้องตาย ไม่ทำไม่ได้ครับ ตาย ตายแล้วเกิด
เมื่อกี้หลวงตาบอกว่า
โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนะ โรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจเนี่ย อย่าไปคบกับมัน มันมาจากความรู้สึก มันมาจากน้ำมันมาจากอาหาร มันมาจากลมหายใจ ทีนี้ความรู้สึกเราอยู่กับพุทธมนต์มันเป็นสายใยกัน เวลาเรามองเนี่ย เราสวดมนต์ใช่ไหมล่ะเราแผ่ใช่ไหมล่ะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าจะกินหรือไม่กิน มันจะเป็นความรู้สึกว่าจะไม่กิน เวลาเขาคุยกันเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้สองคนมันคุยกันเนี่ยมันหลอกกันนี่หว่า นี่คือความรู้สึก ถ้าจิตเราอยู่กับพระเนี่ยเราจะมีความรู้สึกทั้งโลกไม่ทั้งธรรมด้วย ยิ่งคนจะเป็นใหญ่เนี่ย มันจะมีความรู้สึกเลยลูกน้องเป็นยังไงมีความรู้สึกอะเพราะสายใยจิตเราอยู่กับพระ ลูกน้องมันเห็นหน้ามันก็รู้แล้ว ความรู้สึกบอกว่าเอ้ยไอ้นี่เนี่ยไม่ได้แล้วเลี้ยงไม่ได้แล้วเนี่ย ความรู้สึก แต่เราอยู่กับโลกความรู้สึกมันก็เลยไปทางโลกมากเกินไป มากเกินนะ
อย่างนั้นเดี๋ยววันนี้หนูต้องเริ่มฝึกให้ตัวเองสวดมนต์ให้เกิดความรู้สึกดีในการสวดให้ได้เลยอ่ะ
อย่าลืมว่าแก่นะ แก่นะแก่ทุกวันนะ ไม่ใช่หนุ่มทุกวันนะ แก่ยิ่งแก่แล้วยิ่งต้องยิ้มแล้วฮะกูตายแน่นอนนะ กูจะเกิดเลยก็ได้ ใช่ไหมล่ะ ไม่มีใครไม่ตายไม่เกิดหรอก มันเป็นธรรมชาติอย่าไปดีใจและเสียใจกับมนุษย์ทั้งหลายมันจะยากดีมีจนมันจะใหญ่มันจะเล็กยังไงมันก็เท่ากันนั่นแหละการเวียนว่ายตายเกิดเท่ากัน มนุษย์ไม่อะไรมันมากมายปัจจัยสี่ มีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอาหาร ตอนนี้หลวงตาก็จะทำ ที่นี่นะ ทำที่สวดมนต์ กินนอนสวดมนต์ ให้คนแก่ ไปกินนอนสวดมนต์ ฟรีนะ ทุกสาขาฟรี เตรียมตัวตายนะเวลาตายก็เผาให้เสร็จเลย เนี่ยกำลังจะทำนะ ใกล้ๆนะใกล้เมืองนะ
ทำไมหลวงตาถึงเน้นย้ำว่าเนี่ยกินนอนสวดมนต์ทั้งฆราวาสอย่างพวกหนูแล้วก็ทั้งนักบวชเนี่ยหลวงตาจะเน้นอยู่ตัวเนี้ยค่ะกินนอนสวดมนต์ ช่วยในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดยังไงคะ
กินนอนสวดมนต์ถามว่า ถ้าจิตเราอยู่กับพุทธมนต์ ไม่มีโลกเลยเนี่ย ไม่ได้ไปทางโลกไม่ไปเล่นโทรศัพท์มาไม่ได้คุยกันนานเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตจะเป็นยังไง
สงบค่ะเพราะว่ามันไม่วุ่นวายเลยอะค่ะหลวงตา
ถูก
อ๋อ
ยิ่งอยู่กับหลวงปู่นะ ยิ่งออปชั่น มากสุดๆเลย
งั้นแสดงว่าใจที่สงบเนี่ยคือสิ่งที่จะเป็นพื้นฐานที่จะกำหนดชีวิตในอนาคต
ใช่ เราสามารถจะสื่อสารกับโลกวิญญาณตั้งแต่หยาบไปหาละเอียดได้ โลกวิญญาณเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นความรู้สึก ไม่มีธาตุ เข้าใจไหม คลื่นไหนคลื่นนั้นเปลี่ยนคลื่นไม่ได้ยกเว้นหมด
หลวงตาก็เลยเน้นย้ำให้พวกเราคนที่ยังเปลี่ยนคลื่นได้เนี่ยต้องเพียรฝึกตรงนี้เลยใช่ไหมเจ้าคะ
ฝึกนะ
สาธุ
ฝึกนะ ต้องฝึกนะ ฝึกเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเอง เป็นประโยชน์กับตัวเองเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ ชีวิตปลอดภัยนะ ที่ให้ไปนะ เป็นที่ปรึกษานะ อธิษฐานให้ท่านปรึกษาชีวิตเวียนว่ายตายเกิด หลวงพ่อท่าน หลวงตาอยู่กับท่านมา10 กว่าปีนะ เวลาท่านพูดเนี่ยมันเป็นภาพเลยอะ ขนาด เวลาญาติแถวนี้ตายอะ หลวงตาก็ยังหลวงพ่อแผ่ให้ญาติผมหน่อยท่านยังรู้เลยญาติผมญาติหลวงตา มันชื่ออะไรมันทำอะไรมายังรู้เลย ท่านจะบอกว่าเองฝึกเองก็รู้ ข้าก็เหมือนเองนั่นแหละ เมื่อก่อนเองก็ข้าก็ไม่รู้หรอกแต่ข้าฝึกนะ ฝึกการเวียนว่ายตายเกิดไง ฝึกเป็นประโยชน์กับตัวเองนะฝึกเป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันว่าว่ายตายเกิดนี่แหละจังหวะ คือประโยชน์
เมื่อกี้หลวงตาจับพระค่ะหลวงตาสอนพวกหนูหน่อยสิคะว่าในนี้มีมือใหม่เยอะมากเลยว่า บอกกับพระในมือยังไงให้หลวงปู่
นึกถึงท่านบ่อยๆเวลาสวดมนต์ก็จิตอยู่ที่พระ อยู่ที่คำสวด สวดมนต์บทไหนก็ได้นะ ท่านไม่ว่า มันอันเดียวกันนั่นแหละ กลับไปกลับมา ความรู้สึกมันจะเข้าไปที่พระ พระ ดึงความรู้สึกที่เรา อยากรู้ มาที่ท่านเข้ามาที่เรา เข้าใจนะ
อ๋ออย่างวันนี้ถ้าหนูจับพระแล้วหนูยังไม่รู้เพราะหนูไม่อยู่กับท่าน
ใช่ ก็ถามท่านว่า นึกถาม ถ้าสวดนานๆให้นึกถาม ถามชีวิตมันจะเอาไง ปลดเกษียณแล้วหนูจะไปไหนหลวงปู่ มันจะมีความรู้สึกบอกเองก็บวชสิ เองก็ไปอยู่บ้านสิเองก็ฝึกกรรมฐานเตรียมตัวตายสิอะไรประมาณเนี้ย
นี่ก็คือการฝึกฐานก็คือที่หลวงตาพูดกับพวกเราตลอด
ฝึกให้จิตอยู่กับพระ
อ๋ออยู่กับพระ
ใช่
ไม่ใช่อยู่กับความวุ่นวายหรือกังวลเลยสาธุ
ถูก เวลามีคลื่นไม่ดี มันไปไหนอ่ะมันก็มาที่พระ
วิ่งไปที่นี่
มันไม่ไปไหนมันมีความรู้สึกแวบหนึ่งกูก็หนีแล้ว หนีมาอยู่กับพระแล้วเพราะสวดทุกวันไง เป็นการหนี
หนูเคยสงสัยค่ะหลวงตาพระของหลวงตาสลายคลื่นวุ่นวายได้ไหมคะ
ได้เลย
ว้าว
เข้าไปอยู่ได้เลย หลวงตาเชื่อหลวงปู่เพราะว่าหลวงพ่อท่าน บารมีเยอะจริงๆนะ ท่านถึงบอกทุกครั้งตอนที่ไปเนี่ย มนุษย์สัตว์วิญญาณในสังสารวัฏทั้งหมดเนี่ยนึกถึงท่านพร้อมกันเนี่ยบารมีข้ายังมานิดเดียวเลยทั้งหมด
งั้นแสดงว่าปัญหาชีวิตที่ของหนูยุ่งเหยิงเพราะหนูลืมพระใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคหนูต้องฝึกจำพระก่อนเลย
ไม่รู้ว่า ทำให้หลวงตาไม่มีเรื่องอะไรราวอะไรเนี่ย จนมาถึงวันนี้แหละ ถ้าไม่เจอหลวงพ่อก็คงไม่มีชีวิตอยู่แล้ว คงไปแล้วล่ะ ก็เลยมาบอกให้เข้าใจว่าการสวดมนต์ ไม่ใช่ธรรมดานะ